รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนพฤศจิกายน2567นะครับเรียกได้ว่าเป็นเดือนที่มีเหตุการณ์สำคัญมากๆเลยทีเดียวนะครับหนึ่งเหตุการณ์เนี่ยก็คือดาวพระเสาร์เนี่ยนะครับจะมีการเดินหน้าอย่างเต็มกำลังแล้วนะครับตั้งแต่วันที่4พฤศจิกายนเป็นต้นไปเลยโดยดาวพระเสาร์เนี่ยถือว่าเป็นประธานแห่งความทุกข์เป็นประธานแห่งความเหนื่อยยากเป็นประธานของดาวบาปเคราะห์ต่างๆนะครับจะเริ่มเดินหน้าเต็มกำลังเนี่ยหลังจากที่เดินถอยหลังมาอ่อนกำลังไปประมาณสัก4เดือนทำให้ทุกลัคนาคลี่คลายหลังจากวันที่4เป็นต้นไปนะครับคราวนี้จะเริ่มหนักหน่วงกันขึ้นอีกแล้วนะหลายๆลัคนาจะต้องแบบโอ้โหดิ้นรนต้องสู้ต้องลงมือทำต้องเริ่มต้นอะไรอย่างนี้หลากหลายรูปแบบทีเดียวนะครับแต่ก็ยังมีข่าวดีนะครับให้ชื่นใจก็คือดาวศุกร์นะครับเป็นตัวแทนของความสุขเป็นตัวแทนของการเงินก็จะมีการย้ายราศีออกจากตำแหน่งที่เป็นประประแปลว่าปูปะดีมั่งไม่ดีมั่งแต่พอย้ายแล้วเป็นตำแหน่งมหาจักรคราวนี้ก็จะดีขึ้นนะครับฉะนั้นหลังวันที่9พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับก็ถือว่าจะมีข่าวดีขึ้นเรื่อยๆนะใครที่อยากจะเสริมบุญเสริมบารมีของตัวเองนะอาจารย์ก็ขอแนะนำนะครับให้สวดเจริญพุทธมนต์สืบชะตาใหญ่ทุกวันและอธิษฐานจิตขอขมากรรมขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรนะครับโดยอาจารย์เนี่ยจะมานำสวดทุกวันเลยตั้งแต่ 1 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับใครที่สนใจอยากจะปรับฐานดวงชะตาก็มาติดตามในไลฟ์สดกันได้นะครับอาจารย์จะแจกหนังสือสวดมนต์ด้วยเล่มนี้นะครับเป็นหนังสือสวดมนต์สืบชะตาใหญ่เลยใครที่มีความทุกข์ใจใครติดขัดอึดอัดปัญหาสุขภาพการเงินสวดเล่มนี้เป็นพุทธมนต์ที่พระเจ้าตรัสสอนนะเทวดากำลังจะหมดอายุไขสามารถต่ออายุได้ถึงยุคพระศรีอริยเมตไตรเลยทีเดียวเล่มนี้อาจารย์แจกฟรีนะครับใครที่สนใจอยากจะได้รับหนังสือสวดมนต์ก็ติดต่อขอรับกันได้นะครับและมาสวดมนต์ด้วยกันทุกวันเลยขอขมากรรมขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรด้วยในหนังสือสวดมนต์เล่มนี้นะครับมีภาพบรมครูหลวงปู่โลกอุดรด้วยซึ่งเป็นพระอาจารย์ใหญ่ของพวกเรานะครับซึ่งเป็นครูของอาจารย์ด้วยตรงนี้ก็ให้ทุกคนได้บูชากันด้วยนะครับมีมนต์คาถามีบทสวดบูชาหลวงปู่ด้วยใครสนใจก็ติดต่อขอรับกันได้นะครับ ลัคนาสิงห์พฤศจิกายน2567นะครับชาวลัคนาสิงห์เนี่ยดาวประจำตัวก็คือดาวอาทิตย์นะครับตั้งแต่ต้นเดือนมาเนี่ยดาวอาทิตย์ยังโคจรอยู่ในตำแหน่งอ่อนกำลังต้องรอหลังกลางเดือนเป็นต้นไปก็คือหลังวันที่16พฤศจิกาดาวประจำตัวนะครับจะมีการย้ายราศีแล้วก็เกิดความสบายอกสบายใจมากขึ้นได้ทำตามแผนที่ได้วางไว้มีความหนักแน่นมากขึ้นสบายใจมากขึ้นนะครับฉะนั้นต้องอดทนอีกสักนิดหนึ่งนะ ตั้งแต่ 4 พฤศจิกายน ดาวเสาร์โคจรเดินหน้าอย่างเต็มกำลัง ซึ่งดาวเสาร์เนี่ยหลายคนได้ยินดาวเสาร์ก็กลัวกันหมดแล้ว เพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยเป็นประธานแห่งความทุกข์ระทม และดาวเสาร์เนี่ยก็เป็นประธานแห่งบาปเคราะห์ทั้งปวงอีกนะครับ หลังจากที่เดินถอยหลังมาประมาณ 4 เดือนนะมันจะส่งผลให้ชาวลัคนาสิงห์เนี่ย 4 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีความหวังนะทำงานแบบมีความหวังทำอะไรมีความมุ่งมั่น มีความหวัง มีทิศทางผ่อนคลาย เพราะมองเห็นความสำเร็จในอนาคตนะครับ แต่หลังจาก 4 พฤศจิกายนเป็นต้นไปเนี่ยดาวเสาร์เดินหน้าเต็มกำลังเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเพิ่มความหนักหน่วง ต้องทำงานหนักขึ้นต้องฟิตเปรี้ยอย่างกระติดเทอร์โบเลย เพียงแต่ว่าการเหนื่อยการหนักต่างๆ หรือมีความกังวลกดดันพวกนี้มันก็จะแฝงไปด้วยความสำเร็จนะบางคนมีความไม่สบายใจเรื่องหุ้นส่วนเรื่องมิตรสหายอย่างนี้นะครับ ซึ่งการทำงานทุกอย่างเนี่ยมันก็มีอุปสรรคเป็นธรรมดา แต่เมื่อเราผ่านอุปสรรคไปได้แล้วนะครับ มันก็จะมีความสำเร็จรออยู่นะ แต่ก็จะมีโชคลาภทางการเงินเข้ามาด้วยนะอาจได้ค่านายหน้าค่าคอมมิชชั่นต่างๆนะครับ ถือว่าดีทีเดียว 9 พฤศจิกายน ดาวศุกร์เดินหน้าอย่างรวดเร็วเข้าสู่เรือนปุตตะนะแล้วพอเดินหน้าอย่างรวดเร็วเนี่ยดาวศุกร์เนี่ยเป็นตัวแทนการเงินเป็นตัวแทนความสุขจะส่งผลดีในเรื่องของความสำเร็จการเริ่มต้น สิ่งใดที่ได้ปลูกเอาไว้สิ่งใดที่ได้วางแผนและกระทำไปแล้ว มันจะเป็นช่วงที่ได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ผลตอบแทนต่างๆนะครับ ซึ่งดาวศุกร์เนี่ยหลังจากวันที่ 9 เป็นต้นไปเนี่ยจะได้ตำแหน่งคุณภาพทางโหราศาสตร์เป็นถึงมหาจักรเลย มหาจักรเนี่ยหมายถึงว่าจะยิ่งใหญ่หลังจากที่เราผ่านอุปสรรคไปแล้วนะซึ่งตรงเนี้ยจะส่งผลดีนะครับในเรื่องความสำเร็จในไม่ช้านะ
ถอดรหัสชีวิตดวงชะตาฟ้าลิขิตเปิดแผนที่กรรมวิเคราะห์ดวงให้ถูกโฉลกใครเคยเป็นแบบนี้บ้าง ขยันเท่าไหร่เงินเดือนก็ไม่ขึ้นอยากขายที่ขายบ้านเท่าไหร่ขายหลายปีก็ขายไม่ได้ค้าขายไม่ดีฝืดเคืองมีแต่ทุนจมและอีกหลายคนที่ขยัน10 ปีก็ไม่รวยสักทีรู้สึกแบกภาระรู้สึกเหนื่อยกับการทำงาน ทำมากได้น้อยขาดผู้อุปถัมภ์ขาดตัวช่วย มาวิเคราะห์เจาะลึกดวงชะตากับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำเพื่อค้นหาอุปสรรคต่างๆตัวที่ขัดขวางและทำพิธีขอขมากรรมขออโหสิกรรมค้นหาบุญกุศลหนุนนำตัวเองพรสวรรค์ที่ติดตัวเบิกบุญหาตัวช่วยมาสนับสนุนวิเคราะห์โฉลกที่ถูกต้องเพื่อส่งเสริมหนุนดวงชะตาให้รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ได้อย่างรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนทุกจังหวะเวลาของชีวิตอย่ารอช้าตรวจสุขภาพดวงประจำปีกับอาจารย์กฤษณะเสริมดวงอย่างไรให้เจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วจองคิวด่วนที่ Line @OpenDown
15 พฤศจิกายน ดาวพุธเดินถอยหลัง ดาวพุธเนี่ยเป็นเจ้าเรือนการเงินนะของชาวลัคนาสิงห์นะพอเริ่มเดินถอยหลังเนี่ยแต่จะถอยหลังในช่วงสั้นๆนะประมาณ3สัปดาห์เดินหน้าอีกครั้งประมาณ5ธันวานะครับการถอยหลังครั้งนี้จะส่งผลดีนะในเรื่องการเงินจะมีโอกาสได้รับเม็ดเงินหรือบางคนมีโอกาสได้ลงทุนอาจจะต้องจ่ายไปก่อนนะแล้วก็รอเก็บผลตอบแทนจ่ายไปลงทุนเพื่อความสำเร็จพวกนี้นะก็บริหารจัดการการเงินดีๆนะครับแต่ก็จะมีโดดเด่นในเรื่องของโชคลาภจากการเสี่ยงโชคด้วยนะตรงนี้ก็ดีทีเดียวนะครับ16 พฤศจิกายนดาวอาทิตย์ก็คือดาวประจำตัวย้ายราศีออกจากตำแหน่งนิดนะเพราะว่านิดหมายถึงลดน้อยถอยลงอ่อนกำลังพอย้ายราศีออกไปก็จะดีขึ้นนะหลังวันที่16เป็นต้นไปเนี่ยจิตใจมีความมุ่งมั่นมากขึ้นมีความสบายใจมากขึ้นมีเม็ดเงินที่ปรารถนารอคอยนะจะมีผลดีมีกัลยาณมิตรมาช่วยเหลือเกื้อกูลนำพาสู่ความสำเร็จได้เลยทีเดียวนะครับ เลขมงคลประจำเดือนนะครับ14965ฤกษ์มงคลประจำเดือนนะครับอาจารย์เตรียมไว้ให้หมดแล้วนะฤกษ์มงคลไม่ว่าเป็นฤกษ์ออกรถฤกษ์สู่ขอฤกษ์ยกเสาเอกเสาโทฤกษ์สมัครงานต่างๆเตรียมไว้ให้หมดแล้วอยู่ในเว็บไซต์ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net นะครับก็เข้าไปดูกันได้นะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามชมคลิปของอาจารย์กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วไปกดปุ่มกระดิ่งนะครับติดตามเอาไว้ด้วยเวลาที่อาจารย์ลงคลิปอะไรเนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนให้เรารู้ได้ทันทีใครอยากพูดคุยกับอาจารย์นะครับอาจารย์มีกลุ่ม Open Chat เป็นลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับไปกดที่ลิงก์กลุ่ม Open Chat แล้วก็เข้ามาพูดคุยกันได้อาจารย์มีไลฟ์สดนะครับทุกวันทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับเข้ามาสนทนากันมาพูดคุยกันเรื่องเล่าโลกทิพย์ธรรมะปฏิบัติต่างๆสอบอารมณ์ธรรมะปฏิบัติต่างๆแล้วอาจารย์ก็จะนำสวดมนต์นะครับเจริญพุทธมนต์สืบชะตาใหญ่เลยเป็นพุทธมนต์ที่พระเจ้าตรัสสอนแล้วก็นำขอขมากรรมขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรนำอธิษฐานจิตเบิกบุญให้มาช่วยเราด้วยใครที่สนใจก็เข้ามาติดตามพูดคุยกันได้นะครับ